สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสดชื่นทุกท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้านะวันนี้ก็คัดมาให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดขอหน้าจอหน่อยกันเพื่อเป็นแรงใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยด้วยกันจะได้ไม่พลาดในทางดีแบบเนาะโอเคนะไปดูผลงานของเมื่อวานกันดีกว่านะผลงานของเมื่อวานนะผมเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะเมื่อวานก็ถือว่ายับกันไปและก็ทางด้านของเซล เชลซียับกันไปแล้วก็ทางด้านสเปอร์นะเมื่อวานก็ถือว่าสดชื่นกันไปแรงก็ทางด้านวบบวกแล้วผมไม่ทำงานด้วยแรงก็ทางด้านอตาลันต้าเมื่อวานก็ถือว่ายับกันไปนะฮะโอ้โหเปิดเกมมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะขึ้นนำก่อนเลยประตูศูนย์นะโดนกลับแซงเฉยสองสองหนึ่งทางด้านอตาลันต้าเมื่อวานก็ถือว่าแย่จริงแล้วก็ทางด้านของยูเวนตุสนะผมเมื่อวานก็ติดดาวไปด้วยก็ถือว่าสดชื่นไปสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลยับไปทางด้านของยูเวนตุสนะผมก็เข้าหนึ่งตุยไปหนึ่งสำหรับทางด้านของตัวเล่นสองตัวแรกก็จนกันเมื่อวานทางด้านของอ่าลิเวอร์พูลทางด้านของเชลซีและก็ทางด้านอตาลันต้าเมื่อวานเนาะพี่น้องใครที่ได้ตามพี่ต้านะพี่น้องสามารถทักเข้ามาหาผมและก็เคลมบินได้เนาะพี่น้องรับคืนเท่าตัวเลยสำหรับใครที่ตามเมื่อวานเนาะพี่น้องใครที่อ่าหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ครอบครัวเนาะพี่น้องอยากเข้าครอบครัวกันนะผมก็เข้ามาในรายการผมทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะหรือว่าทักทางทักหาผมอยู่หน้าโปรไฟล์เหมือนกันเนาะพี่น้องโอเคแล้วผมในครั้งนี้นะไปดูทางด้านของคู่แรกด้วยกันนะก็จะเป็นทางด้านของอูดิเนเช่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอินเตอร์มิลานนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านอินเตอร์มิลานเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า ขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติ head to head สองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะผมเล่นในบ้านตัวเองเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยในผลงานสุดก็เอาชนะไปได้สี่ประตูศูนย์ส่วนผลการด้านทีมเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเช่ตลอดห้าเกมที่ผ่านมามองหาชัยไม่เจอเลยเป็นการแพ้ไปสามเกมแรกก็เสมอสองโดยภาพรวมทางด้านอูดิเนเช่ก็ถือว่าค่อนข้างจะแพ้หรือว่าเสมอมามากกว่านั่นเองส่วนผลงานทางด้านอินเตอร์มิลานตลอดห้าเกมที่ผ่านมาลงชนะไปสี่เกมนะผมจึงจะสรุปแพ้เพียงแค่เกมเดียวในผลงานสุดก็ไปแพ้ร่างของแอต เลติโกมาดริดไปที่ สองหนึ่ง แล้วก็เอาชนะทางด้านของโบโลญญาไป หนึ่งศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านอินเตอร์มิลานก็ถือว่าดูดีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านก็ดูดีนะคำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานได้เลยนะฮะและก็สิบเอ็ดตัวในคำนี้ก็ถือว่าได้ลงครบตี้เหมือนกันนะสำหรับอินเตอร์ในคำนี้ส่วนทางด้านคู่ที่สองนะผมในคำนี้ก็จะเป็นทางด้านของเยโกเดนเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของอ่าอ่า ฮาเคนนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของเยเกเดนเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะส่วนสถิติที่สองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเยเกเดนนะผมสองเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างฮาเคนเกมเล่นในบ้านตัวเองนะชนะไปสองเกมนะขอไปด้วยชนะไปสามเกมเสมออาแพ้สองเกมเท่านั้นในผลงานล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของเดเกลฟอร์ดลงไปที่ สามศูนย์ แรกก็เอาชนะทางด้านโกเทนเบิร์กไปที่ สามศูนย์ โดยภาพรวมบอกเลยว่าทางด้านของเยเกเดนฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดูดีส่วนส่วนทางกับทางด้านของฮาเคนอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฟอร์มทางด้านของฮาเคนเนี่ยบอกเลยตลอดห้าเกมที่ผ่านมามองหาชัยไม่เจอเลยนะเป็นการแพ้ไปติดๆแล้วห้าเกมนะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ให้มองเจ้าบ้านอย่างฮักเคนได้เลยนะฮะในครั้งนี้บังคับชนะหนึ่งประตูแน่นอนนะสำหรับทางด้านของฮักเคนในครั้งนี้ส่วนคู่ที่สามนะผมในครั้งนี้ให้มองทางด้านของบอนบี้แล้วกันนะผมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของซิงเคบอกนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของบอนบี้เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาเพียงแค่หนึ่งครึ่งตัวทำสถิติ head to head สองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของบอนบี้เก็บชัยชนะได้ทั้งสามเกมเลยในผลงานสุดเล่นในบ้านตัวเองก็เอาชนะไปได้สี่ประตูหนึ่งส่วนผลการทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างบอนบี้เกมเล่นในบ้านตัวเองตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เดียวในเท่านั้น ในผลงานสุดก็เอาชนะซิงเคบอกไปที่สี่ สี่หนึ่งนั่นเองส่วนผลงานทางซิงเคบอกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองนะแพ้ไปสามเกมและก็เสมอสองโดยภาพรวมทางด้านของซิงเคบอกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยับมาเหมือนกันนะฮะในครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องพูดมากนะกันนะฮะในครั้งนี้ให้มองเจ้าบ้านอย่างบอนบี้ได้เลยนะฮะในครั้งนี้เปิดเรทมาเพียงแค่ครึ่งช่วงตัวนั้นเอาขอไปด้วยแค่หนึ่งช่วงตัวนั้นนะไปลุ้นมาได้ที่สองสำหรับทางด้านของบอนบี้ได้เลยสำหรับคืนนี้ส่วนคู่ต่อไปก็เป็นด้านของเบลับลิกเนาะจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของฮาร์ปนับดอดูนะผมคู่นี้ก็ยกทางด้านของเบลับลิกไปตามได้แบบกว่าเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะใครอยากไปดูผลงานทางด้านของสถิติที่ได้สามเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของฮาร์ปนับยอดูนะผมสามเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งสามเกมเลยที่เคยเจอตั้งเบลับลิกมานะส่วนผลงานทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเบลับลิกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเสมอหนึ่งและก็สะดุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวในผลงานสุดก็เอาชนะทางด้านของอ่าคาราเนสไปที่ สี่หนึ่ง และก็เอาชนะของทางครับนับฟิกไปที่ สี่ศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของเบลับลิกช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีมาอย่างต่อเนื่องส่วนผลงานทางด้านของฮาร์ดนับจะดูเกมออกไปเยือนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมแล้วก็แพ้สามนะโดยภาพรวมทางด้านฮาร์ดนับโดยดูก็ถือว่าดูดีเหมือนกันแต่ว่าในครั้งนี้มันได้เปรียบเกมในบ้านทางด้านของเบลับลิกแน่นอนนะฮะในครั้งนี้ผมว่าทางด้านของเบลับลิกก็จัดแผนมาใหม่แล้วนะฮะในครั้งนี้บอกเลยว่าเก็บชัยแน่นอนนะฮะไม่แพ้คาบ้านเหมือนเดิมนะสำหรับทางด้านของเบลับลิกในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่ห้าเนาะก็เป็นด้านของอ่าซานตาเดนะผมจะเปิดบ้านรับการไปเยือนทางด้านของเอาคอคอนนะผมคู่นี้ก็ยกไปทางด้านของซานตาเดเป็นทางได้เปรียบกว่านะผมเปิดมาที่ครึ่งช่วงตัวทำนะฮะใครอยากไปดูผลงานกันดีกว่านะผลงานทางด้านของสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมานะผมก็เป็นทางด้านของอันคอคอนนะผมเก็บชัยชนะได้สามประตูเล่นในบ้านตัวเองด้วยในคำนั้นส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างซานตาเดตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสี่เกมนะผมแพ้ไปเพียงแค่เดียวในพัฒนาในผลงานสุดก็เอาชนะทางเอลเช่ไป สองหนึ่ง แรกก็เอาชนะของเตเรยิเป้ไปที่ สี่สอง โดยภาพรวมทางด้านของซานตาเดนะก็ถือว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องเลยเกมเล่นบ้านตัวเองส่วนผลงานทางด้านของทีมเยือนอย่างอันคอคอนตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะแพ้ไปสี่เกมและก็ชนะมาเพียงเกมเดียวในผลงานล่าสุดเลยแล้วก็ไปแพ้ทางด้านของสปอร์ติ้งกิคอนไป หนึ่งศูนย์ แรกก็ไปแพ้ทางด้านของเอลเช่ไป สามศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของอันคอคอนบอกเลยว่าช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่แย่แรกก็จะเจอทางด้านของราซิ่งซานตาเดในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของราซิ่งซานตาเดไม่แพ้คาบ้านแน่นอนนะฮะในครั้งนี้เก็บชัยด้วยแล้วกันนะฮะแรกก็คู่สุดท้ายแล้วผมในครั้งนี้ก็จะเป็นทางด้านของโอแช่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของทัวร์นะผมคู่นี้ก็ยกทางด้านของโอแช่เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองห้า นะฮะอันดับที่หนึ่งเจออันดับที่เจ็ดในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจสถิติเฮดสองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านโอแชร์นะผมเก็บชัยชนะไปทั้งสองเกมเลยในผลงานสุดก็เฉือนชนะมา สองหนึ่ง ส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโอแชร์เกมเล่นในบ้านตัวเองชนะไปสามเกมนะและก็เสมอเสียงแค่สองเกมเท่านั้นตลอดห้าเกมที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้ใครเลยส่วนทางด้านของทีมเจ้าบ้านนะขอไว้ด้วยส่วนทางด้านของทีมเยือนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเก็บออกไปเยือนนะเสมอไปสามเกมและก็แพ้สองโดยภาพรวมทางด้านของทัวร์บอกเลยว่าช่วงนี้ฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างที่แย่เหมือนกันนะหรือว่าเสมอมาประกวดในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของโอแชร์ในครั้งนี้เฉือนชนะแน่นอนนะฮะหนึ่งประตูหรือว่าสองประตูสำหรับทางด้านของโอแชร์ในครั้งนี้สบายสบายเลยแล้วกันนะฮะ แรกก็ตัวนี้สองตัวด้วยกันนะฮะในคำนี้ก็คัดมาให้ไปที่เราเลยกันนะตัวแรกเลยกันนะผมให้มองเป็นทางด้านของบอลบี้เลยนะฮะในคำนี้บอกเลยว่าไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะฮะดูจากผลงานแล้วนะหรือว่าสถิติเฮดเฮดก็จะเป็นทางด้านของบอลบี้ช่วงนี้เป็นทางได้เปรียบค่อนข้างที่เยอะเลยนะแรกก็ตัวที่สองนะฮะให้มองเป็นทางด้านของเบลบลิกได้เลยนะฮะในคำนี้จัดแผนมาใหม่แล้วนะหรือว่าตัวสำตัวจริงนะเลยลงครบตี้แน่นอนนะและก็จัดแผนในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าไม่แพ้คาบ้านอีกเช่นเคยนะสำหรับทางด้านของชิงเคบอกแรกก็บอลนอกกระแสแล้วกันนะสามตัวที่ผมคัดมาให้ในค่ำคืนนี้สำหรับชุดโครงการเนาะพี่น้องตัวแรกแล้วกันนะให้มองไปทางด้านของบิลเลียมนะฮะ เวนเล่มนะเวนเล่มขอไปด้วยเวนเล่มทเวนะเวนเล่มทเวแล้วก็ไปที่กำแพงมองบนเต็มเวลาแรกก็ตัวที่สองนะให้มองไปทางด้านของ เอ แซ คักมาได้เลยนะ เอ แซ อักมานะ นะไปที่ต่อให้เลยนะสำหรับตัวนี้แรกก็ตัวที่สามนะให้มองไปทางด้านของอาแจกเยาวชนนะตัวที่สามอาแจกเยาวชน นะแรกก็ติดกำแพงมองบนไปด้วยนะสำหรับศึกฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองในครั้งนี้ชอบจัดขัดสนได้นะพี่น้องส่วนใครสนใจอยากเข้าบริการนะหรือว่าอยากมาตามชุดบอลสดนะหรือว่าบอลไวนะพี่น้องก็ตามกันเข้ามาหน้าช่องด้วยกันนะสำหรับใครที่สนใจก็กินลิงก์เข้ามาเลยนะผมหน้าโปรไฟล์มีทางเข้าเข้าอยู่นะสำหรับใครที่ตามผมเมื่อวานเนาะพี่น้องขอทวนอีกทีนึงครั้งนะครับนะสำหรับใครที่ตามชุดโครงการสามผมเมื่อวานนะพี่นะสามารถทักเข้ามาเคมบินผมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันในครอบครัวหรือว่าเจอกันใหม่อีกในครอบครัวนะของครับผม